แหมไม่ธรรมดานะเราเนี่ยเปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำเลยนะ อย่าอายทำไมกูไม่ได้ทักมึงกูทักผู้หญิง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ถึงคิวใจเย็นๆเดี๋ยวมันประเจิดประเตอร์ประเจิดประเจิด ไม่คิดที่จะมาออกมาช่วยไหมไอ้เวน
เถิดนะกะไรแม่มา เถิดนะกะไรแม่มา
ไอ้แต่เขาไม่แวะเลย
มึงต้องเดินทักร้านนู้นก่อน มึงมุ่งมารีบมุ่งมาทำไมเนี่ย
ก็กลัวนักแสดงเหนื่อย
ไม่ต้อง
ไหวนะ
เอ้ยที่รัก น่าเดี๋ยวเชื่อพี่สิ
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรปากเลอะไปหมด
เฮ้ย นั่นแล้วแฟนเก่าพี่มาดิ
หัวเข่าหนู
แจ๊ด
แจ๊ด
ใครอ่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นอ่ะดูท่าทางเขามองเธอบ่อยมากเลยนี่ผู้ชายคนนั้นใคร
ผัวเก่าเราเองอะ
เหรอ
แต่ว่าก็ ไม่โอเคแล้วอะแจ๊ดแต่เขาสวยนะเว้ยเขาสวยนะเว้ย
สวยเหรอ
สวยนะเว้ย
มันสวยแต่มันสกปรก มันสวยสกปรกนี่เชื่อไหมกลับบ้านนี่สกปรกนี่นะเรานะกลับมาจากทำงานนะเราอาบน้ำอาบท่าเราเหมือนคนสกปรกนะแต่เราสะอาดนี่ไม่ทำอะไรอ่ะพอถึงบ้านปุ๊บเปลี่ยนเกงขาสั้นขาสั้นมันบานตวงตรงที่นอนผมมัดยังไงก็ไม่รู้จับเอาวีได้นั่ง ยิ้มเป็นหอยแครงอยู่คนเดียว
เขาดู